ครับ ทำปุ๋ยน้ำไว้ใส่ผักนะครับ หรือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ อันนี้ก็ สามารถใช้ได้แล้วครับเป็นสีแดงเข้ม ถือว่าสามารถเป็นปุ๋ยได้แล้วนะครับ ส่วนสีขาวอันนี้ยังไม่เป็นนะครับ ยังไม่สามารถใช้ได้นะครับ ส่วนสีน้ำตาลนี้ครับก็อันนี้ก็ยังไม่เข้มเท่าไหร่นะครับก็ ยังไม่สามารถใช้ได้ ครับตัวที่ใช้ได้ก็คือ สีแดงเข้มนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือปุ๋ยน้ำนะครับทำจาก ไข่นะครับ ไข่แล้วก็กะปิแล้วก็ผงชูรสผสมกันนะครับ เป็นสูตรเร่งรากพืชนะครับ ให้มีการเจริญเติบโตนะครับ เมื่อใส่แล้วนะครับ ก็จะ เขียวนะครับ อันนี้เราใส่ต้นกล้วยนะครับ ก็จะเขียวมากครับ งามนะครับ เราเทราดใส่เลยนะครับแล้วก็ลดน้ำเลยครับเทตรง โคนนะครับ โคนต้นกล้วย นะครับ ใส่ต้นพริกนะครับก็ ใช้ได้นะครับ มันเป็นจุลินทรีย์นะครับเป็น ไม่ใช่ปุ๋ย เคมีนะครับเป็นชีวภาพ นะครับเป็นปุ๋ยชีวภาพใส่ตะไคร้ ตะไคร้ก็จะ งามนะครับ นะครับ นี่ครับกล้วยหอมทองนะครับที่ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเราไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ เราจะใส่ มูลสัตว์นะครับ แล้วก็ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเทราดตรงโคนต้นนะครับ กล้วยก็จะเริ่มงามนะครับ อันนี้กล้วย2 เดือนนะครับ นี่ปลูกใหม่นะครับ ปลูกใหม่ปลูกเพิ่ม ส่วนต้นที่ ปลูก2 เดือนแรกๆก็ นี่ครับก็จะงามนะครับ ครับ งามทุกต้นนะครับ ครับ ถ่ายกันให้เห็นนะครับไม่ใช่ หลอกนะครับ นี่ครับ พริกนะครับก็จะเขียว ไม่เป็นโรคนะครับ เมล็ดสวยๆเลยพริกเขียว ครับ มีตะไคร้นะครับ พวกต้นเล็กๆนี่ปลูกเพิ่มใหม่นะครับ เพราะว่า พันธุ์กล้วยเรามันไม่พอตัวไหนออกมาเราก็ จะปลูกขยายไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ